สวัสดีช่องทิมมี่นะครับ หลังจากที่ผมหายไปนานนะครับ เนื่องจากการเรียนนะครับ นั่นแหละวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสทำคลิปนิดหน่อยครับ วันนี้ผมจะทำอะไรผมจะมาสอนตามที่ทุกคน request นะครับ คือการตั้งค่าให้มันปิดแชทเริ่มตอนเราเข้ามาแรกๆนะครับ เราสามารถเราจะปิดแชท ไอ้ตรง นี่นะครับตอนทุกคนเข้ามาเนี่ย ทุกคนจะเจอหน้าตาแบบนี้หมด ถ้าในโทรศัพท์ก็จะเจอเหมือนกันนะครับ แล้วจะเต็มหน้าจอเลย ซึ่งวิธีจะปิดนะครับ ก็ให้เราเปิด ทับเปิดเข้ามานะครับ ทับ setting แบบนี้นะครับ เติม s เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็กด enter มันเราจะเห็นหน้าตาได้แบบนี้นะครับ มาดูที่คำว่า public chat นะครับ แล้วมันเป็น on นะครับ ให้เรากด หรือลากเข้าในช่อง inventory นะครับ ให้มันเป็น off ก็คือปิดแล้ว chat public ก็คือปิดแล้วนะครับ แล้วก็มาดูคือมันดูได้หลายอย่างนะครับ หน้าตา setting นะครับ อืม มันมีหลายอย่างนะของผมก็ มันก็เปิดบางอันก็ปิดนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมก็ปิดแค่นี้นะครับ public chat ที่เหลือก็ message private private message คืออะไร คือการที่เราทักมาหาแบบส่วนตัวนะครับ chat server message ก็แบบของเซิร์ฟเวอร์นะครับที่ ที่เซิร์ฟเวอร์ทำการส่ง แบบเขาเรียกว่าอะไรแอดมินอะส่งข้อความมานะครับก็เปิดไว้ hotbar นี่ผมไม่รู้นะ pay alert จะจ่ายไหมไม่รู้เหมือนกัน bounty alert ผมอันนี้ผมไม่รู้ คือที่เราผมไม่รู้ไปละ ถามไหมเนี่ย นี่ก็ fast crystal นะครับ ก็เปิดไว้ก็ดีนะครับ ไว้ พี วี พี Sam Passive นี่คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร แต่ถ้าปิดไว้ก็ มันจะไม่ขึ้นรูปโทเทมมั้ง ผมก็จะไม่ได้ ปิดไว้ก็ได้ Explosion นี่ผมก็ปิดไว้นะครับ คือเวลาระเบิดจะได้ไม่เห็นเอฟเฟกต์นะครับ Pointing Sound Powder อันนี้ผมไม่รู้นะคืออะไร อันนี้ต้องมี อ่า พาสสมาชิกนะครับ อ่า อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ อ๋อ อันนี้คือแบบพวก พวกชุดเกราะเริ่มต้นนะครับ ที่มันเป็นชุดเกราะโซ่ แล้วก็มีอาวุธให้ จะให้มันระหว่างมา respawn ก็เปิดไว้ก็ดีครับ ก็ player visibility คืออะไรคืออะไร อันนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ scoreboard ก็ ก็นั่นแหละ scoreboard ที พี เอ ก็ ก็นั่นแหละครับ teleport อ่า ตอนที่ชนะเสร็จอะให้มีเพลงไหมก็ตรงนี้ครับ Disable mob spawn อันนี้ผมไม่รู้ Sound เนี่ย เอ้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน Order อันนี้ไม่รู้นะครับ Duel Request อันนี้อันนี้เปิดไว้ก็ได้ครับมันจะให้คนอื่น Duel มาหาเราได้นะครับ ที พี เอ Request อันนี้เปิดไว้ก็ได้ครับ ส่วนใหญ่ก็อันนี้ก็จะเปิดไว้ปิดไว้นะครับ ตอนนี้ ที พี เอ here คือการ teleport มาตรงนี้นะครับ ให้คนอื่นอะพิมพ์มาหาเรา นะครับ ว่ามา teleport ตรงนี้นะ แล้วผมก็กดรับ ผมก็จะ teleport ไปหาคนนั้น Team visit Team invite ก็คือประมาณว่า เชิญเข้าทีมนะครับ Payment ก็จ่ายนะครับ Team chat ถ้าไม่มีถ้ามีทีมก็เปิดไว้ก็ได้ครับ มันจะขึ้น ก็ Word Display ผมอันนี้ผมไม่รู้ นะครับ เอ้ย เอาปิดแล้ว ต้องรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวแชทมันจะปิด อ่า ผมว่าไม่น่าใช่ละ จะปิดก่อน off แล้ว โอเคครับปิดแล้วเรียบร้อย เห็นได้ว่า จากปกติที่ด้านซ้ายผม มันจะมีอะไรขึ้นมาเยอะนะครับ ตอนนี้มันได้หายไปแล้วนะครับ นั่นแหละครับ ก็ ผม หายไปนานมากเลยประมาณสองสามเดือนได้นะครับ มีเนื่องจากมีธุระหลายอย่างที่ ทำให้ผมไม่มีเวลาอ่านนะครับ ก็คลิปนี้ครับมีแค่นี้แหละผมแค่มาทำตาม request ที่ ทุกคนขอไว้นะครับ ก็คือสอนตั้งค่าปิดแชทเมนูอะไรเงี้ย ผมก็สอนให้หมดเลยว่าแต่ละอันมันทำอะไรได้นะครับ บางอันผมก็ไม่รู้ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าข้อข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ที่นี้นะครับ แล้วคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, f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 or you.